อ่ะไหนดูดิได้ไหมโหดินดำๆเลยตัวอยู่หน้าลังเอา ลังเอา นี่ นี่นี่นี่ นี่ครับดินดำๆนะครับดัดบ่วงไม่ติดครับหมาตามมาด้วยเอา หมาแก่แล้วครับเนี่ยจะ10 ปีแล้วเพิ่งมาหัดเป็นพราน <laughs> เอาหนูไม่เป็นแล้วครับห้าวไปงั้นนะ อ่ะ คุยเอา เอาเนี่ย ดินดำๆตัวอยู่แน่ครับเนี่ยยังมีน้ำอยู่ครับมัน ทำรูอยู่ข้างคันนาครับเนี่ยตัดหญ้าไปเห็นรู
เอาเลยลัง เอาเลย
กัดดินกระจุยเอา หมาชื่อบักหลังครับ ตัวแดงๆครับตอนเด็กๆเหมือนโกลเด้น พวกมาขอซื้อ 4,000 นะฝรั่งมาซื้อ 4,000 ไม่ยอมขายครับนี่โตมารู้เรื่องเลยครับดื้อจัด
<laughs> แล้วเอาเลยเอาเลยลัง
ครับมากับลูกชายมาเก็บบ่วง ไม่ได้สักตัวครับ มันไม่มีทางครับเนี่ยมันหญ้าโล่งๆครับ กัดบ่วงแหลกมันครับแต่ว่าไม่ติด
ได้ไหมนะ ได้ไหมได้ไหม ได้ไหม
ต้องการหลบมันหลบมันจะคุย
ได้ จะคุย
อ๋อจะได้ไหมอ๋อ
พ่อเดี๋ยวหนูไปเก็บอันต่อไปก่อนนะ
ต้อง ครับ ดูตีนี่ดิ ต้องดูกันครับ <laughs> เกิดออกมาไม่ใช่หนูนี่ฮาเลยนะครับ อย่าไปดูรูมั่วลูก อ๋อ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 ได้ไหมอ๋ออ๋อก่อนนี้มันขวางอ๋อ
พอบ้าพี่เจ็บดูแลทำไม
อ่ะ อ๋ออ๋อ หัดเป็นหมาพรานตอนแก่แล้วครับหมาอายุจะ10 ปีแล้วอ๋ออ๋อได้ไหม <laughs> จะได้ครับได้โอ้กัดฟันก็จะไม่มีแล้วครับ <laughs> เล็บก็จะไม่มีฟันก็จะไม่มีครับขยัน ได้ไหมดมดิมีไหม อ๋อ ได้ไหมล่ะ แต่มีตัวครับนะดินดำๆเลยนะ โอ้กัดไม่ไหวแล้วลังดินแข็งคุยเอาคุยข้างล่างเอา โอ้มันพยายามกัดข้างบนครับ พยายามกัดข้างบนข้างบนดินแข็งครับ คุยข้างล่างเอาดินอ่อนๆอ่ะ
ไม่ได้พ่อ
<laughs> ครับรอกันลูกรอหลังเอาหนูก่อน
ไปเลยเนี่ย
พยายาม ความพยายามครับ ครับพ่นลมไปให้ลมมันสะท้อนกลับมาครับว่าตัวยังอยู่ไหม ต้องกล้ามาหลบหลังพ่อต้องกล้ามาหลบหลังพ่อเผื่อออกมาไม่ใช่หนูนะฮาเลย ไปขยับไป
ดินเต็มไปด้วยดินเลย
เช้าเช้าอากาศเย็นครับเนี่ยเช้านี้มีหมอกมีน้ำค้าง ไม่รู้ว่าหมอกน้ำค้างหรือ PM 2.5 ผมก็ไม่แน่ใจนะ แต่มันชื้นๆอยู่ครับ เหนื่อยแล้วหมดแรงได้ปะล่ะต้นกล้าออกมาไกลๆลูกเดี๋ยวร่วง
ทำไม
อ๋อ
เผื่อตกเหว
คุยเอา นู่นกระตวงครับล่ามไว้ชอบลงนาครับลูกหมาสีขาวนะครับตัวเมีย ล่ามไว้หลุดอีกอะกระชาก สายขาดครับเช้าๆต้องล่าม ผลผลิตเสียหายครับ
ล้างได้ปะล่ะ
ต้นกล้าออกมาอย่าไปกวนหลังลูก
ถ้าไม่ได้ก็แล้วแต่ ทำไมอ่ะ
มันกำลังหาอยู่
เผื่อเราจะได้มันมานะ
ให้มันหายมันจะได้ภูมิใจมันหาเองได้ ดินมันแข็งไปหน่อยครับ โอ้โห
ล้างได้ไปแล้ว
แน่นอนครับทั้งขาทั้งฟัน ฟันงับ ตัวยังอยู่นะ
หลังสู้นะสู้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 ได้
ต้องกล้าถ่ายต้องกล้าจับถ่ายให้พ่อหน่อย อย่าไปกดตุ่มนะเดี๋ยวพ่อช่วยหลังก่อนอย่าไปกดนะ ไหนหลังมาช่วย ลบลบ
เต็มเลยนะ
ลบดิจะได้ช่วย
ดูพ่อดิ
ไหน
<laughs> พ่อไทย
ลบลบ
ดูพ่อก่อนนี่
ดูลังมันพยายาม
<laughs>
ลังเดี๋ยวปากเลือดมาเดี๋ยวช่วยนะ
สวัสดีหลัง
หลังมันเอาฟันคุยดิกลัวมันปากเลือดฟันมันไม่ค่อยมี นะถอยเดี๋ยวช่วยคุย
ล้างไทย
เดี๋ยวไปดูมันลูก ตกใจเดี๋ยวมันไม่เอา ไหนดูดิ
หนูว่าจะอย่า พี่เองยิ่งเหนื่อยอยู่มึงอย่าดิ
ต้องกล้าพูดเพราะ ดูมันเดี๋ยวมันลงข้าว
พ่อดูเขาใส่กล้องให้พ่อ
อันนี้ <laughs> หนูอะไรถ่ายหนูเป็นคนถ่ายดีๆลูก
ถ่ายให้หลังก่อน ลังหนึ่งนะ ถ่ายให้หลังก่อนนะพ่อ